หมาอุบาท วุ่นวายอะไรวุ่นร้อนรุ่นใจเงี้ย พอมาเปลี่ยนโปรแกรม มันคนละเรื่องเลย ทำไมต้องให้ใช้โปรแกรมนั้น อันนี้คือโปรแกรมนี้แหละ คลิกมา ต่างกันเลยเห็นไหม มีสีสัน จะทายปีนี้ปีเดียวก็ได้แต่อาจารย์ตอนหลังเผยวิชามาพบมันไม่ใช่ เขาถึงไม่กล้าใช้คำว่าเอาเสา เสวยมาทายจร คนที่เรียนแบบเดิมแม้แต่เรียนกับอาจารย์เล็กทั้งหมด จะไม่เคยหยิบเสาเสวยมาทายจรเลย เพราะจะติดนิสัยอาจารย์เล็กก็ติดมา ชี้ไปที่เสา จรเลย
เราสวดเป็นสิบปี
ก็มันอยู่นานไง อยู่นานปุ๊บมันจะมาทายจรได้ยังไง ก็ไม่กล้ากัน ทั้งที่มันต้องเอามาทายจรช่วงนี้คุณผ่านมาแล้วมันยังอยู่ในครอบงำของเขาอยู่ ครอบงำอะไรเนี่ยพอปั๊บทักษะเป็นตัวเปลี่ยนครับ ทักษะชีวิตที่เราบอกแล้วเนี่ยต้องไปอ่านทักษะไอ้ทักษะตัวนี้แหละที่เราจำเป็นต้องใช้มากเลย แล้วยังมีทักษะกระทบกัน ที่เราต้องหัดเรียนรู้ แต่ว่าไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งที่ต้องไปใส่ใจแค่นั้นเองแต่ต้องเรียนรู้เพราะคำพยากรณ์ของมันต้องเอามาใช้ คำพยากรณ์ทักษะอยู่ในนั้นที่บอกเราแล้วมีคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุอะไรนะแล้วต้องไปท่องจำให้ขึ้นสมองด้วย
ครับ
ไม่งั้นคุณจะออกคำพยากรณ์ไม่ได้เลย มันจะแปลอะไรมันจะโอ้โห มึนตึก เรียนอีกห้าปีก็ได้ยังไม่รู้จะทายยังไงเลยเรียนกับอาจารย์เล็ก ยังไม่กล้าทายเลยบอกเลย เพราะหัวใจไม่เอาไว้ไม่จำไว้สิ่งที่ต้องจำไว้ไม่จำ ไม่มีใครบอก นี่นี่ผมผ่านมาแล้วนี่ ถ้าคุณท่องจำได้ไอ้ที่ผมให้ไปเนี่ยไอ้ดาวกระทบดาวเป็น Excel อะ ทบทวนบทเรียนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยไปอ่าน แล้วทักษะ ไปเปิดอ่านเลย แล้วแล้วเดี๋ยวผมมาทวนไล่ให้ฟังว่าทายอะไรยังไงยังไงไป แล้วมันถึงจะแมทกัน แมทกันแล้วมันเร็วมากผมกล้าพูดเร็วมากเลยแล้วคุณ ไม่ต้องไปเรียนเป็นปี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 เลยทีนี้ก็ออกสนาม หัดเลยเอาพวกญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงก่อนทายฟรีไม่ต้องกลัวผิด นะผิดก็เริ่มใหม่เป็นครูเรา มันก็บอกเราเราก็รู้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะนี่แหละเหตุผลนะเห็นไหมพอทายอย่างนี้พวกก็รู้แล้ว เพราะนั้นมันถึงเป็นปีแรกเลยผมเอ้ยมองอย่างนี้ปุ๊บรู้เลยอย่างเงี้ย ดาวมนตรี นี่ยังสองมาเป็นบริวารมีสีบอกอะไรเนี่ยสีทักษานี่ไง ต้องหัดทำสีมันด้วยสีของมันคืออะไร มนตรีมาเป็นบริวารมนตรีมาจากอะไรเห็นไหมมนตรีมาจากตัวนี้เห็นไหม สักกะปฏิภาณของเรามันจะกลายเป็น เหมือนมิตรสหายเรามนตรีที่พึ่งให้เราสักกะปฏิภาณเนี่ย เป็นมหาภูคะสิ่งที่เราจะทำการใหญ่ได้ เป็นลาภผลให้เราเป็นเพื่อนฝูงสังคมให้เราได้ด้วยแก้ปัญหาได้ด้วย แก้ปัญหาให้ที่มันร้อนใจและมุ่งไปอนาคตได้เนี่ย ชี้ไปเจอสองคู่สะดวกสบายอยู่หัวเสาเราก็ไม่ทายว่าบูดเน่า ถ้ามันอยู่เบียด อยู่ทุกขัง ถ้าคุณไม่ขนขวายบูดเน่าเสียของอะไรสักอย่าง
อืม
ทายด้านดีด้านเสียนี่ไงมันมีสองอันเขาดู แต่อันนี้เราก็ทายว่า มันดีเพราะหัวเสามันเด่นเนี่ยตำแหน่งมันเด่นสองตำแหน่งนี้ นะพอเราทายญี่ปุ่นเราบอกแล้ว แล้วสุขเมื่อเราทายแบบนี้ปุ๊บตัวมันเองล่ะดาวมันเองล่ะ ดาวกิเลสตัณหา ดาวแห่งเงินทองทรัพย์ ดาวศุกร์ ทรัพย์แก้วแหวนเงินทองอะไรทั้งหลายพวกนี้รวมอยู่ในศุกร์เห็นไหมมันเป็นสีมนตรี มันก็เหมือนเสมือนเป็นเพื่อนเรา มนตรีที่พึ่งอาศัยได้
อืม
ต้องจำสี
มนตรี สีต้องจำให้ได้ด้วย
ในนี้มีแล้วใช่ไหม
มี
มีแล้วก็ไปอ่านดูเลยสีอะไรผมจะบอกไว้เลยแล้วต้องอ่านแล้วต้องจำให้ได้ด้วยแล้วดาวกระทบคู่กันด้วย ในนั้นจะมีบอกด้วยส่วนส่วนอันไหนที่ไม่มีบอกเพราะมันทีหลังมันเจอทีหลังก็ฟังไปเดี๋ยวมันก็จำได้เช่นดาวเบิ้ลดาวคู่กันนี้เงี้ยเบิ้ลเงี้ยเขาเรียกคู่สหาย
อ๋อดับเบิลคู่สหาย
อืมคู่สหาย ทำอะไรเนี่ยเดินกันเกินเจ็ดเก้าร่วมกันทำเขาเรียกว่าสหายกันแล้ว
อืม
ยังความพึงใจให้เกิดด้วยกันแล้วคุยไปคุยมากระหนุงกระหนิงเกินเจ็ดเก้าก็เป็นสหายกันแล้วไม่ใช่แค่คู่มิตรคู่มิตรมันเห็นกันเพราะมัน
วิ่งให้เห็น
ไม่ ไม่ไม่ไม่อะไรกันแล้วไงไม่คอมเมนต์กันแล้วไงนั่นคือคู่มิตรคู่มิตรนะมีน้ำใจให้กัน แต่มีน้ำใจให้กันอย่างเดียวครับ แต่พอมันร่วมกันเดินทางร่วมกันไปเกินเจ็ดเก้าทำงานร่วมกันเกินเจ็ดเก้าเกินเจ็ดวันหรือเกินอะไรเงี้ยก็เป็นสหายกันแล้ว
เป็นสหาย
จากสหายหนักเข้าหนักเข้ามันก็เรียกว่าถือวิสาสะกันได้ ก็เป็นญาติ นะสหายสาชาเนี่ยนะก็กลายเป็นญาตินี่ไง ญาติหนักแน่นเข้าเหมือนแต่งงานร่วมกันเป็นปุ๊บ ก็เป็นพันธุมันเป็นปึกแผ่นขึ้นมา พันธุถึงเป็นสุดยอดเป็นหัวใจของ เห็นไหมอยู่ตรงพันธุนี่ ความมั่นคง เนี่ยพันธุ เห็นยัง เนี่ยทำไมผมไม่ลบพวกนี้ออกเพราะว่าโอ้ใส่ละลายตาเขาบอกผมไม่ได้เป็นอาชีพครับ บางครั้งผมจำไม่ได้ผมใส่ไปมันก็ผมก็ลืมเราไม่ใช้ก็ได้ แต่เวลาเราจะใช้ขึ้นมาเออมันเจออะไร ไม่ต้องมานั่งท่องจำให้เปลืองแล้ว เพียงแต่ว่าพอใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ย พวกนี้จะมานั่งนับมือเองไม่ได้แล้ว
อืม
หมอดูอาชีพทั้งหลายที่ที่ที่บองมาเช่ฉันเอง เคยขีดเคยเขียนอะไรมานะจำได้หมดนะตอนหลังมาปุ๊บ พอใช้นี่ปุ๊บ
ใช้ไม่ได้
ไฟดับหน่อยคอมเสียหน่อย
จำไม่ได้
<laughs> เสร็จเลยบนใหญ่เลยนะมันก็เสร็จเลยโปรแกรมหมดอายุพอดีลืมมาต่ออะไรอย่างงี้นะวุ่นวายกันหน่อยเนี่ยกลายเป็นว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกอ่ะเป็นอย่างนั้นไปอีกเนี่ยนะ นี่คือเหตุผลนะทีนี้แล้วมันจะทำให้เราทายได้ง่ายขึ้นอย่างที่พูดให้ฟัง มันเลยเป็นปีแรกที่ผมบอกคนที่อยากจะเรียน เขาบอกว่าตอนนี้ คือคนระดับล่าง เป็นอาทิตย์ เดือนละพันหนึ่ง อย่างเงี้ยโอเคเขาบอกเขามีได้ผมก็เลยเปิดให้ ทำไมถึงเปิดให้เขาเพราะเขาช่วยเหลืออาจารย์ดูมาเยอะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปช่วยงานกาชาดช่วยอะไรฟังอย่างงี้นะแล้วเขาก็หาพวกผู้ใหญ่ไปที่เอามาเลยเอาทบทวนให้ปีนี้เปิดให้ สอนครบไปแล้วจบก็จบไป นะก็ถือว่า ใช้โปรแกรมเป็น เดี๋ยวไม่ต้องมานั่งขีดนั่งเขียน ส่วนหนึ่งเนี่ยนะนี่ปีนี้แหละเปิด นี่เห็นไหมมันสวยอ่ะ พอเห็นสีพวกเราก็รู้มันสวยอ่ะถ้าคุณจะอ่านสองระบบสองก็ต้องจูจีมา จำคำนี้ไว้ก่อนดาวมันอยู่ที่ไหนก็เร่งไปเจอมัน
ค่ะ
สองก็เจอห้า นะ สองเจอห้าเป็นอะไร คู่ธาตุเนี่ยฮะต้องคู่ละตรงนี้ต้องเข้าใจคู่ธาตุแล้วก็คู่ธาตุก็คือการเข้าประสานเป็นเนื้อเดียวกันได้ง่าย นี่ยังพอสองเจอคู่ธาตุนี่คู่สะดวกสบายคู่ธาตุปุ๊บก็บอกได้เลยว่าเฮ้ยที่เคยบอกว่าภริยังเนี่ยภริยังมาเป็นบริวารและมันยังมาเป็นคู่ธาตุกับเราเพราะเราเป็นอาตมาเราเคหังเรา ปีนี้คุยกับเมียรู้เรื่อง เนี่ยบอกได้เลยปีนี้คุยกับเมียรู้เรื่อง ปีก่อนๆทำไมไม่รู้เรื่องนี่ไง เห็นยัง ความรักเป็นทุกขัง คู่สหายกันก็ตามแต่มันทุกขังครับ แทนที่ยังความพึงใจให้เกิดแต่มันพึงใจด้านลบ คุยไปคุยมาไม่เกินเจ็ดคำอะไรมันคนละเรื่องเพี้ยนไปแล้ว ตั้งแต่ราหูเข้าเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันก็เจอสามสามดาวความรักของผู้ชาย ก็หกหกดาวความรักผู้หญิงก็สามสาม มันเบียด เบียดก็คือลบเล้าอารมณ์ตัวเองให้เสีย เพราะราหูมันมัวมึนเมามันเหมือนราหูครอบอยู่
นี่มัน นี่ที่อาจารย์บอกทำไมปีที่แล้วเป็นเสาเถิงมันมันสิบปี
สิบปีไงตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยอายุห้าสิบห้านี่ไงที่บอกไง เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยเนี่ยห้าสิบห้าถึงหกสิบหกตั้งแต่ห้าสิบห้ามาปุ๊บคุณจะมีปัญหาวุ่นวาย วุ่นวายเรื่องอะไรบ้างก็ว่ากันไปเราพลิกย้อนกันไปแต่คุณต้องวุ่นวายนะวุ่นวายเรื่องนี้จิตอารมณ์นั่นเนี่ย หุนหันพลันแล่นตัดสินใจด่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมหาโจร เนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ย
นี้สมมติว่าสมมติเราเราเห็นเราเห็นกราฟแบบนี้ครับเราเห็นปีจรปีจรหกสิบสี่ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ป่ะหกสิบสี่พี่จอน
แต่ แต่เสาเสวยมันเข้ามาตั้งแต่ห้าสิบห้า
ใช่ แต่ปีนี้ไงปีนี้ทักษะมันเปลี่ยนสีให้เราฟังไง
อ๋อ
ดาวราหูกลายเป็นดาวอุตสาหะเนี่ย นี่หัวมันเนี่ยมันเห็นสีน้ำเงินไหม
ครับ
สีน้ำเงินคืออุตสาหะ
อ๋อโอเค
ความเพียรพยายาม ก็นี่ที่บอกไงทำได้พันห้าร้อยปีแล้วครับ มัวเมาทำอยู่นี่แหละ นี่ยัง มัวทำอยู่เนี่ยทำพันห้าร้อยปีแล้วนะครับเทียบกับของฝรั่งเทียบมันเทียบเทียบเทียบมัน โดยโปรแกรมใหม่ของเราทำขึ้นมาให้เห็นเนี่ยเทียบมาแต่พอปีนี้ป้อมก็บอกแล้วไงเนี่ยสามนี่มันเบียดเบียดอารมณ์เราสามเป็นวันเกิดเราอะ เบียดเรื่องอะไรก็ทายสามไปดินี่ไล่ไปเลยดินี่มหาอินะลาพังนี่ลาภผลมหาอินะสิ่งที่เราจะได้ลาภผลมามันไม่เต็มอ่ะ ปัญหาที่เราต้องแก้ลาภผลที่เราแสวงหา มันเบียดลบเล่าเราเป็นมรณะ มรณะกับคุมเครือ จากวันเกิดแต่ วันนั้นชี้เป็นตายตอนเกิดจากนั้นมาปุ๊บมันก็เป็นภพมรณะ มรณะนี่ก็ตัวนี้แต่ว่ามันเล็ก ไม่ได้มรณะใหญ่เหมือนมหาบท
อืม
มรณะใหญ่มหาบทมันจะคุมไว้มรณะเล็กคือช่วงความคิด ที่มันมากระทบปีนั้นอ่าปีนี้มากระทบบอกว่าชนมาตัวนี้เป็นพวกมรณะเรามรณะเรื่องนี้สิ่งที่มันคุมเครืออยู่มันลบเล้าเราอยู่ลบเราอยู่เรื่องอะไรนี่ไงหุ้นส่วนหรือคู่ครองเราก็ได้ความเป็นอยู่ของเรานี่ โภคาเป้าหมายชีวิตของเราที่เราจะเดินไป แล้วมันกระทบกับปัตตานีด้วย ก็คู่ครองของเรานั่นแหละ นะสิ่งที่มันลบเล้าเราก็ต้องมีการคอนแทคมันคู่สหายไง
ปัตตานีก็พยายาม
เออเราจะมีการคู่สหายที่เราต้องคอนแทคเขาเนี่ย เขาแล้วเป็นยังไงก็บอกว่า เมื่อเป็นคู่สหายพวกมันเบียดลบเล้าเราต้องมี contact กับเขาเมื่อ contact กับเขาปุ๊บ ก็อ่านแรงเอื้อมมันก็มาเจอหนึ่ง เนี่ยมหาสิริโชคยาติ แต่มันเป็นกาลกินีเห็นยัง คุยกันได้แต่ห้ามคุยนานสามหนึ่งระเบิดง่ายกระทันหันปุบปับ ห้ามยืดเยื้อ สามหนึ่ง ก็มาเจอหกอีกเห็นยัง หกก็โอเคมันก็คุยกันได้เป็นมนตรีคุยกันได้เพราะว่าปีนี้คุยกันรู้เรื่อง แต่ไม่ได้คุยกันยืดเยื้อนาน นี่คือการผสมคำพยากรณ์ ที่เราต้องใช้กี่วิชาอยู่นั่นเห็นไหมหนึ่งทักษะ ต้องไปเปิดไล่ดูเลยทัศาว่ายังไง ท่องเลย แล้วดูสีเลยสีน้ำตาลเรียกว่าบริวาร อายุสีฟ้า ต้องฝังให้สมองเลยตาเห็นปุ๊บต้องรู้เลยปีนี้เป็นอะไร เดชต้องสีม่วง สิริมงคลสีก็คือสีเขียว อายุเดชสีมูลละสีน้ำผึ้ง อุตสาหะ สีน้ำเงิน มนตรีสีบานเย็น กาลกินีสีแดง ให้ระวัง แต่กาลกินีไม่ได้หมายความว่าโชคร้ายเสมอ เพียงแต่ว่ามันผิดแผกไปจากเดิม จากชีวิตประจำวันก็ได้ พอเราใช้วิชานี้แล้วมันเป็นตัวกำหนดว่า ทุกเสาสามารถพยากรณ์ปีจรได้หมด อาจารย์ดวงเอามาออกทีหลัง แต่ผมใส่ไว้เห็นแล้ว เช่นอย่างนี้ นะ อ๋ออันนี้ไม่มี อันนั้นเป็นพิสดารเขาเรียกวิชาภาคพิสดารภาคพิสดารคือตัวนี้ นะ อาจารย์สอนที่หลัง เนี่ยอยู่นี่ ตีไวเจ้ากรรมกับตีไวพลังจิต แต่ผมใส่มันในนี้เลย ที่เห็นตัว พี ตัวอะไรเล็กๆเนี่ย แทรกเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นตัวเนี้ย มันจะแทรกมาเนี่ยนี่ไงเนี่ย เอามาเลยเนี่ยอาจารย์ใช้ทายมันในนี้เลย ส่วนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ทำขึ้นมาเนี่ยตอนแรกเนี่ย อ่านจากตรงนี้แล้วเข้าไป บางครั้งผมขี้เกียจมองทางนี้ไงผมก็ใส่มันในนี้เลยวะอย่างเงี้ย นะแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาปุ๊บมา ถ้าบอกว่าเจ้ากรรมนายเวร นะ มัน พี หกสิบสี่มันอยู่ดาวศุกร์พอดี แต่ถ้าเป็นตีไวพลังจิตมันกลายเป็นดาวอาทิตย์ นะพลังจิตก็ตรงนี้ก็ทายจรได้ เอาด้านหนึ่งยิงมาตรงนี้เลยนี่หนึ่งเจอหกอีก ทายจรได้อีกแล้ว เพียงแต่ให้รู้ว่ามันมาจากอะไร มาจากเจ้ากรรมนายเวรก็รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรมันตามเรามาก็คืออุปนิสัยของเราเนี่ยมันว่ามันกลายเป็นดาวศุกร์อะดาวศุกร์ก็ตรงกันนี่พอดีอยู่แล้วมันก็เอาศุกร์ตรงอ่านตรงนี้เลย ว่าโดยพฤติกรรมตัวนี้เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรมันมาถึงอาตมาเราเนี่ยตัวเราเนี่ย แสดงออกคือตัวนี้ show off เสาจร show off เสาอาตมามันอยู่ภายในเราเพราะมันเป็นวาสนาของเรา นะที่เมื่อกี้อ่านความหมายที่ให้ฟังและอ่านตรงนี้ปุ๊บมันก็สะท้อนกลับมาเลยตีไว้เจ้ากรรมปุ๊บมันมามันบอกว่าหกเจอสี่ ดื่มด่ำฝังใจเรื่องอะไรทำไมเรียกดื่มด่ำฝังใจ ธาตุน้ำชุ่มฉ่ำ มาแล้วเนี่ยชุ่มฉ่ำดื่มด่ำฝังใจ แล้วสี่หกตัวนี้แหละ เรื่องอะไรนะเรื่องอัตตาตัวเองนะเรื่องมหาโภคะเรื่องอะไรแต่นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรา สี่ หนังสือหนังหาได้
หนังสือ
ไม่อยู่ตรงไหน
ก็เนี่ยทำสิ่งพวกนี้เนี่ย ทำตำราเก็บไว้ทำไว้เผื่อตาย นะเนี่ยนะผมทำไว้เนี่ยเผื่อตายแล้วบอก
แต่ที่ถ้าไปอยู่ตำแหน่งล่างอาจารย์จะ
แจกงานศพ
จอนก็
ตำแหน่งล่างก็คือทำแบบเงียบๆอยู่ดินไม่ได้ไปไหนเลยเห็นไหม
มัน อ๋อ
ม่วง
อยู่เหมือนอยู่กับดินไหม ไม่ได้ออกไปไหนเลยขี้เกียจออกรถติดวุ่นวายตายช้า เห็นยังนี่คือการหาผสมและคำพยากรณ์ไป แต่ไม่เห็นเป็นทักษะเท่านั้นต้องดูทางนี้นะสีมันไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นของพลังจิตกับอาตมาเนี่ยมัน จะได้รู้ของเดิมเป็นอะไร เนี่ยมันก็เป็นหกมนตรีสี่ก็เป็นเดชนี่ นะนี่ก็ไล่ให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ นะสรุปให้ฟังเป็นอย่างอย่างอย่างไป แค่เกินน้ำอยู่นะแต่เกินน้ำตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเร็ว เราจะได้เห็นคุณค่าของมันแล้วถึงต้องรีบ
อ่ะ
อาจารย์มีคำถามครับอย่างเสาเสาจรที่เป็นตำแหน่งกิ่งก้านที่เป็นสองหกนะ เอ่อปกติแล้วกิ่งก้านมันมันเด่นละ
กี่ก้านถูกต้องยอด
อ่าแต่ที่
เรียกว่ายอดก็ได้
ที่เราพอเข้าไปอ่านข้างบนนะครับหมายเลขสองเนี่ยสองมันเป็นเป็นทั้งภริยางด้วยเป็นทั้งมหาอุบาทเวลาเราเราหยิบขึ้นมาเนี่ยเนื่องเนื่องจากว่าทิศเทงมันเด่นเนี่ยเพราะมันอยู่เด่นแล้ว
อืม
แต่สองบางทีสองไปตกมหาอุบาทอย่างเงี้ย
เอาก็นี่ไงถึงต้องบอกว่าเราอ่านปุ๊บเราต้องรู้ว่า
มัน
อาตมานี่คือวาสนา
ครับ
คือตัวเรา
ไปอยู่แถววัฒนา
บารมีคือแถวจิตอารมณ์ตรงนี้คือเวทนาเสวยอารมณ์
อืมครับ
การปรุงแต่งของเรา เวทนาเสวยอารมณ์ นี่ถึงต้องให้ไปอ่านไง ฉบับอารัมภบทเนี่ยต้องอ่านก่อนแล้ว มันจะขยายความให้ฟังแล้วคุณจะได้รู้ว่าทำไมถึงต้องอ่านแถวนี้ก่อน
อืมอืมที่เมื่อกี้อาจารย์อ่านมาปุ๊บอาจารย์อ่านไปภริยัง
พยายามก่อนเลย เพราะ ดูบารมีเราพอไหม
ว่าจะเด่นดังได้อย่างนี้
แบบไหนไปแบบไหนเมื่อมันมาเป็นบารมีว่าเป็นภริยังคือได้เป็นเจ้าของ สองมันได้มาเป็นเจ้าของเจ้ากรรมนายเวรของปีนี้ ตัวทำงานสองคือภริยัง เราไม่ทายเรื่องเมียก่อนก็ได้การได้เป็นเจ้าของภริยังคือเราได้เป็นเจ้าของ คือเมียของเรา เรามีบารมี
อืม
ได้เป็นเจ้าของ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ได้แต่งงานคุณไม่มีบารมีพอที่จะได้ครอบครองเขา
เข้าใจ
นี่ไงบารมีถึงสำคัญถึงต้องอ่านเรื่องบุญวาสนาบารมี ไอ้วาสนามันได้แต่บอกว่าดาวจันทร์แต่เป็นมหาอุบาท ได้เมียเป็นมหาอุบาท
อืม
ได้เมียไม่เหมือนชาวบ้านเขา สิ่งที่คุณคิดฝันไว้ คุยอยู่ด้วยกัน อย่านาน
คิดไม่ตรง
มหาอุบาทนี่หมายหมายความว่าเสียหาย หมายถึงอุบัติการก็ได้ อุบัติการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปทางลบทางบวก แต่พอมันมีกรกินีแทรกเข้าไปด้วยบอกส่วนมากจะไปทางลบ
อืม
หงุดหงิดง่าย คุยกันไม่เกินกี่คำเดี๋ยวทะเลาะกันได้ นี่ไงแต่พอมันมาว่ามาเป็นบริวารมันก็รู้จักยับยั้งชั่งใจ บริวารคือตัวเรา ตัวเราเป็นมหาอุบาทเองตัวเราก็ต้องพลิกจากความคิดดั้งเดิม ที่เคยหงุดหงิดง่ายก็ต้อง ถอยลงมาหน่อย นี่เห็นยัง การหัดผสมนี่ถึงต้อง
อ๋อ ที่มหาอุบาทจริงๆไม่ใช่สองนี่ไม่ใช่ตัวภรรยา สองนี่คือมหาเพราะมันอยู่แถววาสนาเพราะอยู่
ตัวเราก่อน
ตัวเรา
แถววาสนา
ถูกต้อง
อารมณ์
ถูกต้องเลยแถววาสนาของเราคือตัวเรา
อ๋อ
อาตมา
เพราะที่แรกผมไปตามสองเพราะสองเป็นภรรยา ภรรยาเป็นมหาอุบาทจริงๆภรรยาไม่ใช่มหาอุบาท
เรานี่มหาอุบาท
เพราะเพราะมันอยู่แถววาสนาเรา
อืมอืม
อ๋อ
ทั้งหมดเจ็ดตัวนี้คือตัวเราทั้งหมด
อืมเข้าใจละ
อย่าง
ลักษณะคือตัวเราปัจจุบันตามปัจจุบัน
ถูกต้อง นี่เพิ่นถึงบอกว่าสองแถวนี้แก้ได้
อารมณ์ประโยคไปก็คือหมายถึงว่าปีนี้แถวที่สองนี้ก็คือหมายถึงปีนี้ช่วงนี้ของเรา
ไม่ใช่แถวที่สองแถววาสนา
วาสนาของเราเอ่อแถว แถวบน
แถววาสนาแถวอาตมา
ว่าเป็นอาตมา
อืม
แถวข้างล่าง
เราบารมี
คือบารมี
บารมี บารมีก็คือปัจจุบันนี้ของเราว่าเราทำยังไง
หรือว่าเรียกว่าเวทนาเสวยอารมณ์การปรุงแต่งของเราถ้าคนมีบารมีเยอะๆมันจะปรุงแต่งแต่สิ่งที่ดีๆ
อ๋อนี่ก็คือมันไปลงติดตรงพยางค์สองไม่ดีก็คือตัวเรา
ไม่ใช่ไม่ดีภรรยาตัวเราข้างบนมหาอุบาทคือมันไม่ดีอยู่แล้ว
ตัวเรา เรากับภรรยาจะอารมณ์ค่อนไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฟัง มันไปกระทบเขา
แล้วก็มันตก
คือเราเอามหาอุบาทเราเนี่ยไปกระทบเขา
ตกสองนี่ก็คือ ดินแข็งก็คือดื้อ หัวแข็งเกี่ยวไหมคะ
ไม่ใช่จันไม่ใช่ดื้อ จันมันขึ้นลงเพนจันเพนจันดับคืออารมณ์มันหวือหวาไม่แน่นอน
อารมณ์ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนอารมณ์มันอ่อนไหวไม่แน่นอนดาวจันทร์
อืม
แล้วมันเป็นมหาอุบาท มันจะคิดไปทางลบมากกว่าเพราะมันเป็นกาลกินีคือคิดไปทางลบมากกว่าทางบวก
อ๋อค่ะ
คิดไปทางลบคิดทางลบมันก็หงุดหงิดง่ายเนี่ยคิดหงุดหงิดอ่ะมาแล้วเนี่ยความหมาย
ก็คืออารมณ์ของเรา
นี่แหละมาจากตรงนี้
แล้วนี้ถ้าเกิดเราอ่านสองหกถ้าไม่อ่านแนวด้านนี้จะอ่านเป็นแนวเรื่อง เงินหมุนหรือว่า
เงินหมุนส่วนมากมันเงินหมุนมันจะต้องกลายเป็นหนึ่งกับสองกิจวัตร เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์โคจรกิจวัตร
มัน
ถ้าเงินหมุนเนี่ยกลายเป็นกิจวัตรเลยเงินดับเงินดับจันดับหมุนเงินทำนู่นทำนี่ทำนี่
เพราะที่ที่อ่านมาอย่างเช่นสองเป็นเงิน เงินหมุน
จะเป็นเงินก็ได้นี่ถ้าเราจะทายเป็นเงินก็ได้ถ้าทายเป็นเงินก็เงินทองของเหลืองขาวปีนี้มันเป็นมหาอุบาทกับเราเป็นอริกับเราเพราะนั้นปีนี้
ยิ่งหก
สิ่งที่เราจะได้รับมาไอ้ถ้าเป็นเงินทองเงินสดหมุนเวียนนี่นะมันก็ไม่ได้สะดวกเหมือนเดิมมันก็ตรงตรงเรื่องอะไรขอคืนภาษีป่านนี้ผมยังไม่ได้เลย ทุกปีมาเนี่ย
แม้
ได้แล้ว
สองเดือนได้แล้ว
แม้ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งเด่นก็ตาม
เรียนก็ตามแต่ไอ้ที่ได้มาก็มีเอาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยมีคนมาเรียนเพราะมันเดินไปกาลกินีไม่คาดหมายว่าจะมีคนมาเรียนก็มีคนมาเรียน ก็ได้เงินทองของเหลืองขาวมา เห็นยังไอ้ชุดนั้นก็จบไปแล้วจบไปแล้วทิ้งไม่กี่เดือนก็เรียกว่าไม่มีแล้วเอากลับมี เพราะมันเป็นมหาเอกาลกินีเดิม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กาลกินีก็เป็นตัวอื่นที่อาจจะดีกว่านี้หรือเปล่า
กาลกินีมันเพี้ยนเดียว ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะเขา
คือเหมือนว่าเฮ้ยมันมาแต่ว่ามันไม่ได้ไม่เต็มร้อย
ต้องถูกต้องเลยนะนี่คือการอ่านเจ็ดขึ้นต้นเห็นไหมเงินนะ สวยด้วยสีแต่มันเป็นพยายะ
เจ็ดขึ้น ก็ไม่เต็มที่
มันก็ไม่เต็มที่พยายะปีนี้เนี่ยพอย้ายมหาบทปุ๊บเนี่ยมันอยู่นี่ปูติมาเจอหกอีกอ้าวนี่ตัวกำหนดใหญ่อีกแล้ว ชอกช้ำระกำใจก็ได้ นี่ไงเจ็ดหกเนี่ยอ่าขึ้นต้นเนี่ยเจ็ดสี่เนี่ยทำไมถึงอ่านเพราะมันเป็นแรงเอื้อมไง
อ๋อครับ
แรงเอื้อมนี่ที่เราต้องอ่าน เพราะฉะนั้นมันก็ได้ส่วนหนึ่งเงินทองเราหมุนมาก็ได้ส่วนหนึ่งมันแต่ว่ามันได้ไม่เต็มอิ่มก็เนี่ยป่านนี้ผมยังเฮิร์ตเรื่องสรรพากรยังไม่ยอม ป่านนี้ยังไม่ยอมคืนมันเลย
เขาได้กันหมดแล้ว
เขาได้กันหมดแล้วไงรออยู่นั่นแหละ
ได้หมดแล้ว เขายังตรวจสอบอยู่
สมัยก่อนนี่ก็ได้แล้วแต่ปีนี้ทำไม
เดือนเดียวได้แล้ว
อะไรนักหนา รออยู่เนี่ย สัญญาจะให้แตะเอียลูกชายห้าพันบอกรอกันเงินได้ก็ได้ เนี่ยนี่เนี่ยคือเหตุผลนะมันอ่านแล้วมันถึงเออมันเข้านะ
ไม่ตกลูก
และสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้
โทษค่ะ
นะ
งั้นไอ้มหามหาบทปีนี้หกเป็นไม่เป็นเจ็ดถูกไหมมหาบทไอ้ตัวตัวภูติเป็นหกเจ็ด
ใช่หกก็จะเจ็ดไงแล้วมันทำงานไหมไง เมื่อมันทำงานปุ๊บเราก็บอกว่านี่มันทำงานไงหก
หกทำงาน
หกทำงานของเดิมอยู่นี่ ถูกไหม มันก็ไปกระทบเจ็ด
หก
สิ่งนี้แหละมหาบทต้องเอามาช่วยด้วย
อันไหนมหาบทกำเนิดอาจารย์
เลข
ไทย
ไทย
อ๋อไทย
ทั้งหมดเลขไทยจึงคือกำเนิดหมดอาราบิกจะกลายเป็นจรหมด
จอน
ศูนย์สาม
เห็นยังนะนี่คือการใช้วิชาแต่ละอย่างมารวมกันสาธิตให้เราดูว่าทำไมต้องอ่านและทำไมต้องท่องจำ แล้วมันจะเร็วเร็วชนิดที่ว่าคาดไม่ถึง เนี่ยแล้วซักมาอย่างถูกต้องเลยอ่านยังไงยังไงที่จะสอนให้เราฟัง แล้วก็ทีนี้ก็ไปหัดผสมเอา ผสมดูเลย ญาติพี่น้อง ทายให้ฟังก็ได้ ไม่ต้องกลัวผิด แล้วเราจะเห็นเลยเอาดวงลูกๆมันขึ้นมาดูเลย ลูกๆสามีมันดูเลยเป็นยังไงเนี่ยหัดอ่านดูเลย แล้วเดี๋ยวเรามาสอนอีกทีหรือย้ำเข้าไปอีกทีต้องทายตัวเองให้ได้ก่อน นะทายตัวเองทายครอบครัวแล้วทีนี้ก็ทายคนอื่นเข้าไป มันจะเริ่มเพิ่มศักยภาพของเราเองนะโดยการรวมทั้งหมดมันอยู่ในนี้หมดเราเรียกว่าพฤติการหรือยามนั่นแหละนะอังควิชามอยู่ในนี้หมด นะรวมมาหมดทีนี้มันก็มาตัดสินกันตรงที่เสา กับมหาบท
จริงๆเลยอาจารย์อ่านเสาแล้วรู้ว่าอ่านอ่านเสาเสาจรก่อนได้ครับต้องอ่านเสาหลักก่อนหรือเสาอาศัยก่อน
อ่านคู่เลย
อ่านคู่
แต่เสาหลักคือ ต้นทุนชีวิต เสาอาศัยคือเหตุแวดล้อมมาชนเรา
อย่างเช่นผมผมมองอย่างมองเสาปีจรสี่เป็นก็ต้องมองมองทุกขังก่อนตัวที่ดูน่ากลัวสุดเลยครับ
อืม ไม่ใช่
ไปดูเรื่องนะสิ่งที่ต้องทุกข์ใจในช่วงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่จะทายอย่างนั้นไม่ถูก สิ่งที่บอกว่าจะเป็นทุกข์อะไรดีแต่จริงๆบางคนมันชอบ มันจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์ทำไม มันจะไปล่องแก่งโอ้โหมันทำไม นึกออกไหม นั่นคือทุกข์หรือไม่ทุกข์มันอยู่ที่ใจ พี่แต่ช่วงนี้อย่างเงี้ยหนึ่งสี่มันมีอะไรมันมีตัวทำงานอยู่บอกเลย
ตัวที่ทำงานความว่าสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเนี่ยมหาพรหมน่ะเนี่ย
อ๋อนี่ยังไม่รู้ไม่ไม่สอน
อ่ายังไม่ได้สอนไงมาบอกแต่ว่าเอาทุกคนทานมาทานมันเจอตรงนี้ก็ตาม หนึ่งสี่
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งคืออะไร
ก็ยังเป็นคู่ดี
คู่สัญญาประชาสัมพันธ์กันได้
ใช่ครับ
ถูกไหมปฏิสัมพันธ์ชีวิต เรามีปฏิสัมพันธ์ชีวิตคือสัญญากัน แต่บางครั้งไม่ได้สัญญาก็มี ผมมีปฏิสัมพันธ์ชีวิตกับดังสี่หนึ่งกับสี่ แล้วเป็นตัวอาตมาก็เอกสารทั้งหลาย สัญญาว่าจะทำนู่นทำนี่แก้ไขปัญหาแก้ไขโปรแกรมอยู่ทุกอยู่เนี่ยนั่งทำอยู่เนี่ยแก้แล้วไม่สำเร็จก็มี แก้แล้วยังแก้ไม่จบก็มี
ที่จะบอกเป็นตัวอาตมาเพราะอะไรครับ
รอคิวอยู่ เพราะมันเป็นมหาพรหมวิ่งมาเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่
อ๋อ อ๋อนี่ยังไม่โอเคครับไม่
อ่ายังไม่ได้สอนเรียนนะเพียงแต่ว่าทุกชั้นเสารุ่นพี่เคยสอนผมไว้สมัยก่อนที่บอกว่าดูดูด้วยโปรแกรมนี้เนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ย รุ่นพี่บอกว่า ทุกอันเลยคือตัวเราถ่ายได้หมดแต่เราจะหยิบตรงไหนล่ะ
ไปติดจาก
มันจะเข้าจุด
ไปติดจากการอ่านก็คืออะไรนะเด่นดังเรื่องอะไร อะไรนะเบียดเบียนเรื่องอะไร คิดอะไรอยู่ก็เปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็เราเราไปคิดแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ช่วงนี้เราไปทุกเรื่องอะไรเราไปดูตรงตำแหน่งนั้นเป็นหลักมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันทุกข์นะมันทุกข์อยู่นะ
อืม อืม อืมอืม อืม
มันทุกข์อะไรอ่ะมันทุกข์อะไร
อืม
มันก็เลยกลายว่าบางทีบางทีมัน
ก็ช่วยก็โดนบีบไว้อย่างนั้นไง แต่ที่ถูกต้องที่อาจารย์สอนจริงๆถึงว่าต้องอ่านปูมหัวเสามัน
หัวเสา
เคล็ดลับมันเลยถึงบอกเมื่อกี้อ่านให้ฟังนี่ไงปูมหัวเสามัน
ขึ้นต้นเลย
ปูมหัวก่อนยังไม่ใช่ขึ้นต้นปูมหัวมันก่อน
หัวข้างบนเลย
อ๋ออันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ไม่เคยเรียนครับไม่รู้
อ่า
นี่คือเคล็ดลับไง
ก็คือสี่สิบ
อ่า
ที่ถ้าไม่ได้เรียนไม่รู้
ภูหัว
เจอป๊บต้องอ่านก่อนเลยปูมหัวเสา
อ่าเป็นสอง
อ่ะยกตัวอย่างขึ้นมา
นะคะ
ของเราขึ้นมาสักคนหนึ่งขึ้นมา อันที่ห้า
เนี่ย
เออแก้ยังยังไม่ได้แก้วันนั้นไม่ได้แก้วันเกิดเราดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ใหม่ก่อนดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมปิด นี่การแก้เออจะได้เห็นการแก้ด้วยดูนะ เอส โอ นะ แฟ้มที่ห้า
พันห้า
ปึ๊บมานี่นะ นี่หมวยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าวงเล็บหมวยด้วย
ต้องแก้อะไรเวลาเกิด
เออเออที่ที่บอกว่ามีเวลาเกิดยังไงแล้วผมไม่ได้บันทึกไว้หอมอ
สิบห้า
มีไม่เอกว่าหมวยเนี่ย
สิบห้าจุดห้าศูนย์ค่ะที่แล้วบอก
อ่า
หมวย
อ่าทีแรกทีแรกบอกไปสิบหกจุดเอ่อสามศูนย์
นะ
อ่า
อ่าเป็นเท่าไหร่
สี่สี่แล้วเป็นสิบห้าจุดห้าศูนย์
เนี่ยเนี่ยผมจะแก้นะสิบห้า
ไม่ใช่อันนั้นอันหน้าก่อนกัน
เอ้ยใช่ใช่อันนี้สิบหก
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้า
สิบห้าจุดห้าศูนย์ค่ะ
จุดห้าศูนย์เออนี่นี่แก้นี่นะ
ค่ะ
ผมไม่ได้มายุ่งตัวสุดท้าย
มันจรครับ
อ่ายุ่งก็ได้ถ้ายุ่งได้เพียงแต่ว่าไม่ให้มีช่องว่างระหว่างตัวเลข
วันที่
กับไอตัว cursor เนี่ยที่มันกระพริบกระพริบนี่นะไม่ให้มีตรงว่างใช้ได้แล้วจากนี้มานี่ขณะผมแก้เนี่ยหลังตรงนี้นะมันจะจำเข้ามันนี่นี่ก็ได้ตรงมันละนะเนี่ยแล้วก็ save save นะทีนี้ก็เปิดดู
แก้ในนี้
นะแค่นี้ง่ายมากเลยก็แก้นี่นี่นี่เรียนรู้วิชาแก้ไปเลยล่ะในตัวอ่ะผมก็คลิกไป เปิดแฟ้มที่ห้า ปั๊บเข้าไป